สวัสดีค่ะ Good afternoon แล้วก็ไปยังพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ แล้วก็ลูกศิษย์ของครูนะคะ เอาได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ความจริงแล้วเนี่ยเรื่องของทักษะการอ่านก็จะบอกว่าครูยืนยันเลยนะคะ ลูกศิษย์ของครูทุกคนนะคะ ที่ได้เข้ามาฟังนะ มันเป็นทักษะที่มีต้นทุนที่ถูกที่สุดค่ะ และเป็นทักษะของการต่อยอดที่ดีที่สุดด้วย เพียงแต่ว่าถ้าเราเข้าใจวิธีการอ่านที่อ่านได้อย่างรวดเร็ว แล้วเก็บใจความที่สำคัญได้ เราก็จะเป็นเขาเรียกว่า เป็นผู้มีความสามารถละนะคะ โอเคเราเข้าบทเรียนนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณท่านอาจารย์ประพังกรด้วยนะคะ ที่เตรียมเนื้อหาไว้ครูบงกชก็มีหน้าที่ในการที่มาลงลึกเจาะรายละเอียดให้ให้พวกเราได้เห็นถึงความสำคัญของการอ่านและก็เทคนิคนะ โอเคค่ะ ขอบคุณอาจารย์ประพังกรด้วย ไปต่อเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้านะคะ ในเรื่องของความสำคัญของการอ่านโดยมีขั้นตอนในเรื่องของการดูบริบทคือ contextualizing เนี่ยครูอยากให้พวกเราได้เห็นภาพอันนี้ก่อนนะคะ ภาพอันนี้เป็นภาพซึ่งเพื่อนครูเอามาให้ครูได้ทดลองนะคะ ทดลองทำในช่วง สิบ วินาทีนะว่ามันมีตัวเลขบางอย่างที่ขาดไปนะคะ ตัวเลขบางอย่างที่ขาดไป เขาถามครูว่าคุณครูบงกชนะ ในช่วง สิบ วินาทีแรกเนี่ย เห็นแค่นี้ คุณนับได้ไหมว่าจิ๊กซอว์แต่ละตัวในเนี้ย รวมกันแล้วมีจำนวนทั้งหมดเท่าไหร่ โอ้ถ้าครูนับนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มันก็ได้แค่สิบชิ้นจิ๊กซอว์น่ะยังไม่ถึงสิบสองเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยครูก็บอกว่าครูก็ไม่ไหวนะ ไม่มีเวลาไปนับหรอก เออนะคะ โอเค ไม่เป็นไร ให้ลูกศิษย์ครูได้เห็นภาพนี้ไปก่อน นี่คือความสำคัญของบริบทนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเฉลยกันทีหลังเนาะ มีมีโจทย์มาให้แบบนี้ คือแนวนอนเนี่ยถึง สิบสอง ชิ้น แนวตั้งก็จะมีอยู่ที่ แปด ชิ้นนะด้านซ้ายนะคะ และมีตัวเลข ยี่สิบสี่ กับ สามสิบ ไม่ใช่ใบหวยงวดนี้นะ อ่า นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนท้ายอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เข้าบทเรียนก่อน คือเราเพื่อที่จะ intro เนาะ เพื่อเรารอเพื่อนเพื่อนของเรานะคะจำภาพนี้ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวครูจะย้อนมาเฉลยนะ โอเค ต่อไป นะคะ contextualizing การดูบริบทหรือประเด็นของเนื้อหา อันนี้สำคัญค่ะนะ ข้อที่หนึ่งนี่ก็คือในส่วนของคำจำกัดความนะ คำจำกัดความก็คือหรือความหมายอะค่ะ อันนี้อาจจะโน้มเอียงไปในทางของการที่แบบ เราก็จะได้รู้อะที่มาของคำแต่ละคำภาษาอังกฤษมันอาจจะ มาจากการผสมอะไรบ้างนะคะ เทอร์โมมิเตอร์นะคะ มิเตอร์แปลว่าเครื่องวัด thermo ก็เรื่องของอุณหภูมิอะนะ Thermometer is an instrument which is used for measuring temperature ก็คือ a thermometer เนี่ยนะคะ มันก็คือเครื่องหมายสำหรับการวัดอุณหภูมินะนะคะ นี่คือคำจำกัดความนะให้เรารู้ คือบางครั้งเวลาที่เราจะเข้าไปอ่านเนื้อหาอะไรเนี่ยเราอาจจะรู้จากคำ keyword นะของหัวข้อนั้นๆ ขอชื่อเรื่องนั้นๆก่อนก็ได้ แล้วเราก็จะรู้โดยรวมเลยว่า ในเนื้อหานั้นๆเขาจะพูดถึงอะไรนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปเนาะ โอเคคำต่อไปนะคะก็คือเป็นคำที่มีความหมายเดียวกันนะคำศัพท์ที่มีความหมายเดียวกันอันได้แก่ hard disk hard drive hard disk drive ก็คืออุปกรณ์เกี่ยวกับเรื่องการเก็บความจำนะในคอมพิวเตอร์นะคำที่มีความความหมายเดียวกันนะเราจะเรียกเป็น hard disk ก็ได้ hard drive ก็ได้นะโอเคค่ะหรือนะคำเหล่านี้พวกเราจะคุ้นเคยอยู่แล้วนะคะ May I go to toilet หรือ May I go to restroom ก็คือ ห้องน้ำนะ toilet แปลว่าห้องน้ำหรือ restroom ที่แปลว่าห้องน้ำแต่ทำไมต้องสองคำล่ะก็เพราะบางทีคนเราสื่อสารกันเนี่ยก็ต่างกลุ่มต่างเอ่อเรียกอะไรอะไร ต่างกลุ่มต่างคนคุ้นเคยกับไม่คุ้นเคยอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะมีลำดับชั้นของการของการพูดคุย toilet จะเป็นลักษณะเพื่อนเอ้ย I go to toilet นะคะแต่ถ้าถ้านักเรียนจะขออนุญาตครู May I go to restroom นะ หนูขอไปห้องน้ำนะคะอย่างนี้เป็นต้นนะคะเห็นไหม lift ที่แปลว่า ลิฟต์เนี่ยที่แปลว่าเออเขาตัวลิฟต์ที่เราเลือกเลยที่ที่เราเรียกกันนะว่าลิฟต์ก็คือไอ้ตู้ตู้โดยสารที่พาผู้โดยสารขึ้นลงขึ้นลงก็คือตัวลิฟต์นะเราเรียกทับศัพท์กันเลยนะเป็นภาษาเป็นภาษาที่ไม่ได้เป็นภาษาทางการหรือวิชาการแต่ถ้า elevator เนี่ยแปลว่าลิฟต์ตัวเคลื่อนย้ายนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคนที่ไม่สนิทกันหรือระหว่าง ระหว่างหัวหน้ากับลูกน้องอะไรประมาณแบบนี้นะคะเราก็จะใช้ศัพท์ที่มันฮารุฮารานิดนึงนะอ่าอันนี้ก็พูดกันนะ buy อ่า I buy pencil ฉันไปซื้อดินสอเราไม่พูดว่า I purchase pencil นะเออ เราก็ไปพูดแบบนั้นนะใช่ไหมฮะคำศัพท์ง่ายๆนะเพราะฉะนั้นพวกเราอ่ะเราสามารถใช้ศัพท์ง่ายๆนี่กับเพื่อนๆฝูงๆได้แต่เมื่อเราเข้าไปในที่ทำงานแล้วเราก็จะได้รู้ว่าอ๋อมันมาจากคำนี้มันแปลแบบนี้นะคะ purchase แปลว่าซื้อหรือเราจะได้ยินว่าเป็น purchase department หรือ purchaser คือแผนกจัดซื้อนะ purchaser ก็คือ ผู้ผู้ซื้อนะคะ purchase manager ก็ได้ purchaser ก็ได้ผู้ที่ทำงานอยู่ในแผนกจัดซื้อนะเติม er เข้าไปต่อไปค่ะ ค่ะ contrast or oppose or antonym ก็คือเป็นคำที่มีความหมายตรงกันข้ามนะคะอันได้แก่นะตัวอย่างเช่น unlike her sister Andy Anne is very serious and diligent while Andy is indolent ทำไมล่ะคะเขาบอกแอนดี้เนี่ยพี่สาวของหล่อนไม่เหมือนไม่เหมือนกันแอนเนี่ยจะเป็นคนที่ซีเรียสและขยันในขณะที่แอนดี้เนี่ยเป็นคนขี้เกียจนะ unlike her sister Andy คือพูดง่ายๆว่า แอนดี้เนี่ยไม่เหมือนพี่สาวนะคะนะเพราะว่าแอนเนี่ยจะเป็นคนที่ซีเรียสแอนดี้ต้องเข้าใจว่า น่าจะเป็นผู้ชายนะ why Andy is indolent นะคะเราก็ไม่ได้เหมาว่าว่าเพศหญิงขยันและเพศชายขี้เกียจนะแต่เนี่ยเป็นประโยคตัวอย่างให้เราเห็นนะคะ คำตัวอย่างการยกตัวอย่างคำยกตัวอย่างเราจะเจอนะคะในการอ่านข้อความอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีคำว่า for example for instance นะคะ such as including especially particularly นะคะคำเหล่านี้เป็นคำที่แบบคือเอามาประกอบไงเวลาที่จะพูดถึงอะไรเนี่ยก็จะมียกตัวอย่างเช่น เพราะว่าการยกตัวอย่างเช่นนะคะ for example for instance such as including especially particularly เป็นคำขยายเพื่อเพิ่มความเข้าใจไม่ใช่คำขยะนะ เป็นคำขยายเพื่อเพิ่มความเข้าใจ ซึ่งนับว่าเป็นสิ่งที่ที่ดีค่ะ เราจะได้ทำความเข้าใจได้ง่ายขึ้นเนาะโอเคค่ะคำคำแสดงลำดับขั้นนะคะ ก็เช่นว่าเนี้ยเนาะอืม First, I open my eyes. Secondly, I put on my slippers and next walk to the bathroom. Then I brush my teeth after my shower. I finally get dressed นะคะ ก็ก็เป็นความหมายว่า เออ ถ้าถ้าพวกเราได้อ่านบทความนี้นะ อ่านข้อความนี้คือเอออย่างแรกสุดเลย เมื่อฉันลืมตาตื่น I open my eyes. Secondly อย่างที่สองก็คือ คือให้นึกไปด้วยให้นึกถึงให้นึกถึงภาพไปด้วยนะ พวกเราต้องนึกถึงภาพ อย่างที่สองเนี่ยพอฉันลืมตาตื่นแล้วฉันก็ลุกขึ้นมานั่ง แล้วก็ฉันก็สวมรองเท้า slippers ก็คืออรองเท้าที่ใช้ในบ้านนะ and next และก็ไปทำอย่างอื่น walk to the bathroom then I brush my teeth และฉันก็ไปแปรงฟัน after my shower I finally get dressed นะฉันก็เตรียมใส่ชุดนะคะหลังจากที่ shower ฉันก็แต่งตัวแล้วล่ะนะคะโอเค summarizing การสรุปความจากเนื้อเรื่องนะคะ อันได้แก่ การอ่านสรุปเนื้อหาจะทำให้เราสามารถเข้าใจความหมายของคำศัพท์และเนื้อหาของเรื่องที่อ่านได้นะ ตอนท้ายบทจะมีกิจกรรมนะคะ briefly คืออย่างย่อๆนะ ให้สรุปอย่างย่อๆในภาษาของเราเองนะคะ In summary in brief นะคะอ่าเราจะสรุปอย่างย่อๆ ทุกครั้งของการอ่านนะครูก็อยากให้พวกเราได้รู้ว่าโอเคเราได้อะไรบ้างนะหลังจากการทำกิจกรรมทุกอย่างเนี่ยครูคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีอะค่ะ เพราะว่าเราได้ฝึกทักษะนะเราได้ฝึกทักษะทันที และจะไม่ลืมนะ Activity two ได้แก่อะไร Writing the root prefix suffix and the meaning of the following words นะคะ หน้า หก เลยนะ มีอะไรบ้าง เช่นว่าคำเหล่านี้นะคะ มันอาจจะมีตกหล่นบ้างนะคะ บางคำครูต้องขออภัยด้วยนะ แต่ในหนังสือมีครบนะคะ ที่ครูเอามานี่ก็คืออ่าเป็นอะไรที่พวกเราคนสำหรับนักเรียนบางท่านที่อาจจะยังไม่ได้เนาะ โอเค kindness นะคะคำนี้เป็นคำติดกันเลยนะคะ ถ้ามีคำว่า ness นะมันจะมีความหมายเป็นคำนาม มันมาจากคำว่า kind ที่เป็นว่า root อ่าคำศัพท์เดิมคือ kind นะที่แปลว่าใจมีลักษณะนิสัยที่เป็นคนใจดี kind เป็น adjective ness เนี่ยเป็นคำ suffix คำมาเติมท้ายนะคะ แสดงความเป็นคำนามนะ kind แปลว่าใจดี ลักษณะใจดี ness kindness ก็คือเป็นคนเขาเรียกว่าความใจดีของเขาอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะ ความใจดี easily ก็มาจากคำศัพท์เดิมคือ easy ง่ายนะคะ และ ly ก็คือเป็นเอาไปเติมท้ายเป็นคำขยายกริยาอย่างง่ายๆนะคะ แต่เปลี่ยน y เป็น i นิดนึงนะคะนะ easily ถ้าข้างหลังเป็นเป็นตัวสระนะคะ เจอ ly ก็ต้องเปลี่ยน y เป็น i ค่ะ easily นะ irremovable ก็มาจากคำว่า remove ไม่ได้ศัพท์ไม่ใช่ศัพท์ที่แบบมันยุ่งยากอะไรเลยนะ มันไม่ใช่ศัพท์ยุ่งยุ่งยากอะไร เราพยายามถ้าเราได้เข้าใจอ่ะ remove แปลว่าถอดออกนะคะ ir ไปอยู่ข้างหน้าแปลว่าไม่สามารถอะค่ะ able แปลว่าสามารถเนาะเออเพราะนั้น remove แปลว่าถอดได้ถอด remove แปลว่าเคลื่อนถอดนะ แต่ปรากฏว่าเอาไอ้ตัว prefix มาไว้ข้างหน้า และ suffix มาไว้ข้างหลังเนี่ยความหมายมันก็คือไม่สามารถที่จะถอดได้นะคะ prepaid นะ paid มาจากคำนี้ paid นะคะหมายว่าจ่ายได้อะไรได้นะ เอา prepaid ไปก็คือในความหมายของเขา ก็คือสามารถเติมเงินนะคะ prepaid คือการเติมเงินนะ helpfully มาจากคำว่า help นะคะ แล้วเอา suffix คำว่า fully มาใส่ คือมันมีประโยชน์อย่างมหาศาลอย่างมากมาย fully full แปลว่าเต็มไงนะ help แปลว่าช่วยช่วยหรือว่ามีประโยชน์ ช่วยเหลืออย่างเต็มที่ helpfully นะคะ assistant มาจากคำศัพท์ assist นะคะ assist นะคะ ant เข้าไปแปลว่าเป็นผู้คนหรือผู้ช่วยอ่ะนะ ant เนี่ยในที่นี้แปลไม่ใช่แปลว่ามดนะ ant อยู่ท้าย ant ant ไม่ใช่แปลว่ามดนะ ถ้าเอา ant ตัวนี้ไปต่อท้ายคำนะคะคำที่ว่าเป็นคำนามหรืออะไรก็ดีนะมันจะขยายความหมายเป็นผู้ช่วย assist เป็นคำกริยาแปลว่าช่วย เอา ant ไปใส่มันกลายเป็น person เลยนะ กลายเป็นผู้คนหรือบุคคลไปเลยก็คือ assistant แปลว่าคนคนนั้นเป็นผู้ช่วย อย่างเช่น account account แปลว่าบัญชีเป็นคำนามนะคะบัญชีเป็นคำนาม เอา ant ไปใส่เนี่ยก็คือเป็นนักบัญชีไปเลยนะคะ โอเค ต่อไปค่ะ replace นะมาจาก place มาจากคำว่า root นะคะไอ้โทษ place แปลว่าสถานที่นะคะ เอา re เข้าไปใส่ก็คือการแทนที่นะคะ ต่อไปค่ะ fashion นะหรือ unfashionable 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 fashion เนี่ยคำศัพท์เดิมคือแปลว่าทันสมัยนะ เป็นแฟชั่นนะอ่า ที่เขาบอกว่า in trend หรืออะไรทำนองนั้นนะคะ in trend fashion แปลว่านำสมัยอยู่ในอยู่ในสมัยเนาะ unfashionable un แปลว่าไม่ไปอยู่ข้างหน้าแปลว่าไม่ able แปลว่าความเป็นหรือว่าสามารถเนาะ unfashionable ไม่สามารถเป็นเรื่องนำสมัยเลย paperless paperless ก็มาจาก paper คำเติมท้ายคือ less paperless ก็คือไม่มีกระดาษนะเหมือนยุคเราเนี่ยดิจิตอลเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไปกับตัวดิจิตอลหมดนะคะอินเทอร์เน็ตหมดเนาะเพราะฉะนั้นการสื่อสารเราจะมีกระดาษน้อยมาก อย่างที่เราเรียนกันเรายังใช้ PowerPoint เห็นไหมคะ โอเค ต่อไปค่ะ Activity threeค่ะ Fill in the blanks with the correct prefix อ่าเรามาดูกันนะคะนะคะ suffix and make necessary change ในหน้า เจ็ด นะคะ โอเคค่ะ He has never been to school คนเนี้ยเขาคนเนี้ยไม่ได้ไปโรงเรียน เพราะฉะนั้นเขาจึงเป็นคนที่ไม่รู้ภาษาหนังสือเลย เอาคำว่า non มาใส่คำที่อยู่ข้างหน้าที่เป็น prefix เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นคำปฏิเสธนะคะ He is non-literate คำว่า literate เฉยๆแปลว่าเกี่ยวกับเรื่องตัวหนังสือตัวอักษรหรือรู้หนังสือ non-literate แปลว่าไม่รู้หนังสือ He can't write and read เขาไม่สามารถอ่านและเขียนได้นะคะตัวอย่างที่สองคือ He is so dishonest that nobody trusts him เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบไม่ใช่ค่อนข้าง He is so ที่เยอะเลย เขาเป็นคนที่ไม่ซื่อสัตย์เอาซะเลย He is so dishonest นะคะ dis อยู่ข้างหน้านี่แปลว่าไม่ปฏิเสธคำว่า honest เขาไม่ซื่อสัตย์เลย แล้วก็ทำให้คนอื่นๆเนี่ยไม่ได้เชื่อถือเขาเลยนะคะข้อสาม I'm sorry to mispronounce your name ท่านขอโทษ ผมขอโทษ to mispronounce ก็คือที่ออกชื่อคุณผิดออกเสียงชื่อคุณผิดไปนะ ขอโทษด้วย นี่ให้อภัยกันได้เนาะโอเค ข้อ สี่ ค่ะ China is an overpopulated country China ประเทศจีนเป็นประเทศที่มีประชากรเยอะมากนะคะ ล้นประเทศนะ It has over a billion people มีเป็นพันๆล้านคนนะคะ overpopulate ก็คือติดกันนะ It's unmoral to smoke in class and expose students to danger อืมเออมันเป็นเรื่อง moral นี่แปลว่าเป็นเรื่องของการมีคุณธรรม หรือการมีลักษณะนิสัยเอื้อเฟื้อนะคะใจจิตใจดี unmoral การมีคุณธรรมเอ้ย moral แปลว่ามีคุณธรรมมีจิตใจดี แต่ถ้าเอา un ไปใส่เนี่ยนะคะแสดงว่านิสัยแย่มากนะนิสัยแย่มากนะ unmoral to smoke ที่จะสูบนะคะสูบบุหรี่ในชั้นเรียนนะคะมาว่ามันเป็นอันตรายต่อเพื่อนนักเรียนด้วยกันนะคะ อันนี้ครูก็ขอร้องนะคะว่าถ้ายังลดถ้ายังเลิกไม่ได้ก็ลดก่อนเนาะเพราะว่ามันอันตรายมากๆกับยุคโควิดนะคะ มันอันตรายจริงๆครูเป็นห่วงเนาะ ถ้าพวกเราเนี่ยมีความแข็งแรงเราก็จะยืนนะยืนอยู่ได้ยาวแล้วก็เราก็จะมีความสุขนะคะกับชีวิตที่เราจะต้องเจอเจอต่อไปข้างหน้า Activity three ค่ะอ่าข้อ หก ต่อนะคะ Be careful, a car is coming. อ่า care แปลว่าใส่ใจนะ care แปลว่าใส่ใจ Be careful ใส่ใจเยอะๆอ่าจงใส่ใจเยอะๆ หรือระวัดระวัง A car is coming นะ careful เราใช้คำนี้เลยนะ เพื่อเป็นการเตือนสัญญาณเตือน เจ็ด The best treatment for obesity is doing sport every day. เขาบอกว่า the best treatment treat แปลว่า treat แปลว่ากิจกรรมหรือว่าการกระทำนะคะถ้า treatment ใส่เข้าไปคือ the best treatment คือการปฏิบัตินะหรือว่าการทำตัวนะคะการมีกิจวัตรอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะทำให้ไอ้น้ำหนักเกินของเราเนี่ยมันดีขึ้น for obesity นะคะสำหรับภาวะน้ำหนักเกินในการลดน้ำหนักเนี่ย is doing sport คือการที่เราควรจะต้องเล่นกีฬาให้ได้ทุกวัน ข้อ แปด An anonymous person called me twice last night. อันนี้ก็คือไม่มีไม่รู้ว่าใคร anonymous นี่ ano anonymous ก็คือใส่ O U S เข้าไปคือใครก็ไม่รู้จักฉันก็ไม่รู้จักเนี่ย call มาหาฉันเนี่ยนะคะเมื่อคืนสองครั้งแล้วข้อเก้า The legs of these trousers are too long. Could you shorten them for me, please? กางเกงตัวนี้ขามันยาวเกินไป too long. Could you shorten? Short แปลว่าสั้นนะคะพอใส่คำว่า en เข้าไปอ่ะตัดให้มันสั้นเป็นกริยาเลยนะ ตัดให้มันสั้น shorten นะคะใส่ en เข้าไป them for me, please. ข้อ สิบ Nobody can understand this sentence. It is meaningless. เขาบอกว่าไม่มีใครเลยเข้าใจไอ้ประโยคนี้เพราะว่ามันไม่มีความหมายเลย It is meaningless นะคะ meaningless less ตัวนี้แปลว่าไม่มีนะ meaningless คือไม่มีความหมาย Exercise two ค่ะ The students find a new vocabulary to read the poster นะ Protect yourself from the new coronavirus ก็คืออันนี้เป็นแบบฝึกหัดซึ่งครูจะให้พวกเราได้ทำในครั้งนี้นะฟังเลยนะหน้าหน้าสิบสามนะคะ โอเคค่ะอันนี้จะมีกิจกรรมทั้งหมด สิบ กิจกรรมด้วยกัน Protect yourself from the new coronavirus นะคะ เสมือนหนึ่งว่าการทำแบบฝึกหัดเนี้ยมันจะเป็นการที่เรานำไปใช้ประโยชน์ได้ด้วยนะคะ ว่าหลังจากจากจากที่เราอ่านโปสเตอร์ที่เรารณรงค์ครั้งนี้แล้วเนี่ยเราอ่านแล้วเนี่ยเราสามารถสรุปได้ไหมขอมาสักสามข้อ เรามีวิธีป้องกันอย่างไรนะคะ อันนี้ครูก็ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ ภาพที่หนึ่ง when coughing or sneezing ภาพที่เขาเอามือปิดที่จมูกนะคะ ถ้าเราไอนะคะ หรือมีลักษณะของการไอหรือจามนะ แล้วไม่มีผ้าปิดจมูกเนี่ย เราไม่ใช่เอามือไปปิดเรานะคะ เอาพวกแขนเสื้อ ถ้าเราไม่มีผ้าปิดจมูกนะ แบบฉุกเฉินนะ ควรจะเป็นแบบนั้นนะคะ แล้วก็ข้อที่ สอง ถัดมา try to avoid any contact ไม่สัมผัสมือกันนะคะกับผู้คนนะปัจจุบันนี้นะคะมา try to avoid อันที่ สาม make sure you eat a healthy ก็คือข้อที่ สาม ก็คือแน่ใจว่าเราได้กินอาหารครบห้าหมู่ที่สะอาดและปลอดภัยนะคะ ข้อที่ สี่ if you have flu symptom นะคะ use a face mask to avoid infecting other ก็คือถ้าเราอ่ะมีไข้มีอุณหภูมิเราควรจะปิดแมสนะคะ ปิดแมสนะในการที่จะออกไปข้างนอกนะคะ หรือแม้กระทั่งอยู่ในบ้านด้วยกันก็เถอะนะคะอ่าโอเค อันนี้เวลานี้อ่ะที่ครูออกข้างนอกครูก็ไม่ได้มีอุณหภูมิอะไรนะ แต่ว่าครูก็ใช้ปิดแมสตลอดนะ แต่ว่าในช่วงเรียนนี้เราก็สอนกันให้ชัดเจน ต่อไปนะคะ visit the nearest health center or hospital if you have any flu symptom ถ้าเป็นแล้ว รู้ว่าอุณหภูมิเรามีแล้ว นอกจากปิดหน้ากากแล้วควรจะไปสถานพยาบาลที่ใกล้บ้านเราเนาะข้อ หก ค่ะ always wash your hand ล้างมือให้เสมอเสมอนะล้างมือเสมอเสมอ avoid touching your nose, eye and mouth with unclean hand หลีกเลี่ยงไม่ใช้มือนะคะไปแตะต้องดวงตาหรือบริเวณใบหน้านะมือที่ยังไม่สะอาดเนี่ยนะ avoid contact with stray, sick or dead animal พยายามเลี่ยงอะไรที่มันเป็นอันตรายนะคะ พวกขยะพวกอะไรที่มันจะนำเชื้อโรคมาหาเราเนาะ Make sure to cook your food thoroughly, especially meat and eggs, and avoid new raw food กินอาหารปรุงสุกนะคะ ปรุงสุกใหม่ๆเนาะแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเนื้อพวกไข่อะไรพวกนี้นะต้องปรุงให้สุกนะคะเลี่ยงกินอาหารสุกๆดิบๆ Avoid unnecessary travel to infect country ไม่เดินทางไปในประเทศที่เสี่ยง ครูขอ สาม ข้อค่ะ สาม ข้อคืออันที่ หนึ่ง ก่อนที่เราจะเป็นน่ะเราควรจะปฏิบัติตามข้อไหน สอง เมื่อเรามีอุณหภูมิแล้วเราควรจะปฏิบัติอย่างไรนะคะ แล้ว สาม นะคะ เมื่อเราเป็นคือมีอุณหภูมิแล้วเราควรจะปฏิบัติอย่างไร แล้วก็ สาม ก็คือเราควรจะปฏิบัติอย่างไรนะคะ ถ้าเรามีความจำเป็นที่จะต้องเดินทางนะคะ เราจะเดินทางไปไหมนะในภาวะที่เราเป็นแบบนี้ เอา สาม ข้อนี้นะคะ โอเค ก่อนเป็น เป็นแล้วทำยังไง หรือว่าในขณะที่เป็นเนี่ยควรที่จะระวังอะไรบ้าง ขอ สาม ข้อนะคะ แล้วก็ครูย้อนกลับไปเฉลยแล้วนะ ย้อนกลับไปเฉลยแป๊บหนึ่งเบื้องต้นเพื่อจะเอาไปประกอบกันนะคะ เฉลยอันนี้ก็คือพวกเราดูนะอันเนี้ยเมื่อมีโจทย์มานะคะ โจทย์มาแบบนี้ แล้วครูพิจารณาแล้วว่าโจทย์เขาให้มาอย่างนี้ครูก็ดูทั้งแนวขวางนะคะ คือตรงกับเลขหก แนวตั้งตรงกับเลขสี่ เมื่อเขาให้มาเนี่ยตัวเลขยี่สิบสี่อ่ะมันเหมือนกับเป็นผลลัพธ์แล้วอ่ะ นั่นก็คือต้องเอาตัวนี้หกแนวแนวนอนนะ แนวนอนกับแนวตั้งมาคูณกันเท่ากับยี่สิบสี่ แล้วครูลองทวนอีกทีหนึ่งตัวเลขที่เขาให้มาก็คือตัวหกแนวนอนนะคะ กับแนวตั้งเนี่ยเอามาคูณกันมันเป็นเลขสามสิบเพราะฉะนั้นเนี่ยมุมหนึ่งอ่ะที่มันจะทำให้ครบอะค่ะมันอยู่มุมเดียวคือมุมนี้มันต้องเอาสูตรของมุมด้านหนึ่งอะค่ะมาคูณกับอีกด้านหนึ่งเพื่อที่จะได้ชิ้นในตำแหน่งที่ครบหมดนะคะมันก็คือคำตอบอะค่ะเพราะถ้าครูท่องได้ในช่วงสิบวินาทีแรก สิบสอง ห้า หก สิบ สิบสอง หก เจ็ด สิบสอง สอง เจ็ด แปด สี่ สอง แปด เก้า สิบหกเพราะฉะนั้นชิ้นสุดท้ายของจิ๊กซอว์ในชุดนี้ก็คือเลขเก้ากับเลขหกนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆหรือว่าพวกลูกศิษย์ของครูลองไปนับดูนะนี่คือวิธีคิดค่ะวิธีคิดของการที่เรารู้แล้วว่าเราจะมองอะไรเนี่ยเราต้องดูบริบทแวดล้อมแล้วเขาให้อะไรเรามาบ้าง แล้วเราก็เอามาต่อจิ๊กซอว์ให้เข้าสมบูรณ์แบบกันเราก็จะมีคำตอบท้ายที่สุดที่สำคัญคือการที่เราอ่ะคอยตอบแต่โจทย์คอยตอบแต่ปัญหากับการที่เราสามารถ set นะ set sampling ในเรื่องของปัญหาไว้ก่อนถ้าปัญหามันเกิดแบบนี้แล้วเราจะมี choice ทางออกอย่างไรอันนี้คือสุดยอดค่ะนะคะหัดคิดหัดมองในภาพรวมนะไม่ใช่ว่าเราเป็นคนมองในแง่ลบแต่เราต้องมองบริบทของปัญหาด้วยที่มันจะเกิดขึ้นขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สามารถที่จะเผชิญและฝ่าฟันกับยุคโควิดนี้ไปให้ได้นะคะแล้วก็เราเจอกันคลาสหน้าบ๊ายบาย thank you see you.